ủa không có Hôm đâu ủa không có không có gì กล่าวสวายดีนนำบอนนาสาวพลุงแม่ป่าเบอร์สุขูสุขคนนะพี่น้องเนาะไปแหวนน,วน้ำหนองสาวเพิ่นกอนพี่น้องเลยไงเล่นหลังนึงข้าเจ้าตากเขาให้พี่น้องเลยอ้าวบอไซส,ส่งเสือซ้ำโอ้ยผู้น้อยนะบอไซส,ส่งเสือซ้ำนั่งบอกน้องจะไปไซส่งเด้อีปะป้าปาเปื่อยเลยพี่น้องเลยเอามาพี่ละก่อนเอา พากันเฮ็ดมังกาบกพี่น้องเลยโอ้ผู้สาวนี่พี่น้องเลยเส้นแจนมะมังกาบกข้างสบายดีเอ้ยที่ไหละสบายดียดเอออ๊อบหนีไม้แซคคอนเสียเนี่ยเด้อเวลาจะวอรจะนินเออเมืองมาพากันกินข้าวแล้วบ่หนิพากินแล,และแรงยังกิน อันนี้แม่บ่นี่เออแม่โอ้นี่นแม่จะอยอันนี้แม่ันนีนี่นี่โอแม่่อยนี่ยนะเี้เบียนักเนาะเออโอ้จะเลยถูกมะกระบกขายหน่อยีหละใส่มกนุ่งเสือนี่พอดีพ่เจ้าลจระหวันี่เออนุ่อาใส่หมวกด้ครับ่มนี่ มันม่เลวแลขี้อ่ะนค่ข้ามันดุเลยขัน้วมดุตาดุเองใถไายรูปปะโอ้ยอดีนากไปไปเหยียบเด้อโอ้โหดอย่าง่มีคนนาด ูเอาน่องคนนั้นกได้อยู่แต่พอดีอยู่ใส่อีกคนหนึ่งคูนก็แมนบ่มาเป้ปต่ายกีดัน่จะป่ันเมลแม่เือดเดืดไม่เปียยอะบางลูปลาจนมือพองพี่น้องเลยแล้ทุบลกระบอกยนพง มันกระบอกมันยังบ่ทันได้แก่แห้งนะพี่น้องข้าวที่มันข้าวที่มันแตกกว่าน,นี้เขา,าออกปะบ่ว้าวเด้อเออขยันลุ่มมันเขาเลยนะ,ะยว่ะน่าอะไรวะนองเพิ่นแ,แลดเนี่ยปล้วยนะป่านแล้วตี๋ตี๋กินอกกัคคีละกายหลงปล้วยตีตั้งที่ไหวอ่ะมาพี่ลามาพี่ ไปขายชักโล่แหะตะเมื่อวานนี้เมื่อวานไ้ขายร่ใช่ขายได้จัวพันสอาพันได้เพันไดถุ่มากะบเมื่อวานนี้เดี้พันหนใช่แหละมากเลยบอกคุณน่อยคุณยิ่งนะไมใช่แล้วนี่มมาคนนี้เราไปะกันนะจุกกระเียจ้ามาสองตคนใหญ่ผู้เอยนี่บอกผู้ดีต้ออ ลายนิดหน่อยอยู่เพือนเจ้าเนาะง่วยั่วอยู่พี่นกันเยได้เขาให้ลายเพราะเอ่ย่ได้ยกสอบเขาให้เจ้าเ้ยนามือหมกนุ่นอยคนนี้เป็นคุกกบู่เห็ดแยกนักตูมูได้คุณ

พอดีลาไพอดีบะล้าเพื่อนๆพอดีงามเลยเด็ดอพอดีเลยเอาขับใจแน่นาะขับใจพอดีได้ในกล่องได้เลยลูกขับใจแน่เพื่อนขอบใจเด้กับงานเสภาพี่นออดี่นี้บ้านนาวนี่ละผมเจอยังบ่ไห้ได้มันไงแล้วเนี่ยเดียวปลไหนเอาเนาะเดี่มีมีแต่พอดีพ่อ มืดมืมือเราจนดำเลยกอขดำซอยกันเก็บเนาะขาเนาะเจ็บเลยกระสอบนึงมาทุกนี่บัดกระสอบนึงหอดบ่อแสนนั่นห้เราเชั้นหนึงหอดห่อตากระาเปล่ามาเหุ่อ

ว้าเรานี่หัวเราไปไปกระแทกกับอีหยงังบอเลือดคือออกหูนะหูจั้า้นสิเราเลยว่าลูกเราคู่หน่อยนะ่าเลือดออกหูขลอดไหนจะขึอ้นอีหย,ยัง <c oughs> เป็นตลอดปะเบือ่อมันเป็นตลอดปะ,อะอดอเออ

เจะอาไปเซตเ็มูกแล้วดูีเสือด้วจะไปเซ็ตจมูนไปเซตจมูกเราไม่ได้หรอล้ชนห้ไปเ็จมูกกัไแ้วิงหเยรา่เนม่ตจด้นี่ไอแนเชอนมาเหด้วนจะโดนแล้วเยี่ยมพูนิ่งแน่น่กับถิ่มไส่ เขาืสอว่าไงไม่จังได้ปลาไหลเป็นไรเคื่อเสียนี่แล้วก็เพระแห้งเจ้าเนี่ยเอาน้ำบั่จะไปไปองเฮียนบั่วการเจ้าว่ะเออแมนตัว่ายังก่อน ไม่ไดนนงแฉบขนาดแล้วน้องเอ,งอยายาไก่แสบขนาดนี้นองเจ้าิีหองก็เอแล้วจะหน่อยคันเสร็จแล้วแล้วลงมาพี่เดอรสิจิติดอันห้เด้อ <c oughs> แบนมือดูละ่ะแบนมือดูชิเจ้าสามคนะแบนมือเลยดู แบนด้วยอ้ผูอกนี่แบนให้หน้องเนาะแบนนี่นี่แบนมือสีด้แบนดูแบนมือสอาแบนสีแบนสิบว่าแบนมือสไออไหนเจ้าไแบนด้จ้านะนี่เจ้านั่นแบนดนี่แบนนี่สีเบิ้งมือจ้านี่เอาืปมาเบิ้งเนาะคเอเดู้้เอเด้มเมือเจ้าน่ะมือเจ้านะเนเือนเตือนเเอ

เฮ้ยเฮ้ยจะบนต้องล่างน้าด้อเอาแสกนะเสร็จแล้วก็ยาคนนี้เป็นคนที well. ่วันด like ูแลเขาคัวผมนจะบนขนมกระดุกเลยผ้าเช็ดกระเข็ดตามด้อย ยังมีทัากินหรือว่ากินย่งอยู่เ่าบฮะหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วโอ้นองหลายคนม่นองเนาะกินระวังนกินนองหลายคนมันไว้เนาะเด้อ ลายน็ออกแสดงว่ามักระบกีฮะนี่ได้ได้บกพ้อแสนนึงบอแสนนึกระสอบหนึ่งประมาณจังหือจังเบิดล่ะกระสอบนึง <60. S 1> สามมือเดินสามมือนี่แล้วได้บ่กแ,แล้วแลสามมืนี่ขายได้ได้พบ,บ่อแสบองแสนบ<อ>่ไม่ได้เดยนใเท่าไรลูกสามชิบสามชิบเลกแล้วบอกแล้วแล้ว ติดเป็นบ่จะติดเป็นบ nice ่บ่อเป็นเด้อได้จะใส่เป็นบ่แนวแติดบานี่เป็นบ่ใส่เป็นยีบ่บ่อไมกแ่กีว่าสิบบานให้ท่านน้อง อยาีนี่เรฉันบอกวิธีติดก็นายจะติดให้นอนก็ได้ไนี่ในตะบินงไงแกะตัวนี้ออกมากสิแล้วมันจะเป็นแบบนี้เด้อนี่แล้วจะาแกะแกะตัวสีขาวนี่ออกแล้วแกะตัวตัวนี้ออกแล้วเอาแล้วตัวนี้มันจะเป็นทางติดเซลล์หูกันเด้อได้แต่ว่าก่อนชิดติดเซลล์หูจะเอาตัวนี้ใส่ก่อนเอาตัวนี้ห้องห้องใส่หูน้องจัก่อนเด้อแล้วจะเอาเอาตัวนี้ติดติดแบบนี้แล้วติดทึ้งชีเลยให้มันให้ตัวนี้โมฮามิาถืงเด้อ เอาเอาไว้แล้ตอนนี้เล้ี๋ยวปิดอากาศผ่าตนนี้เอาไว้เลยกจาวดีอแงแล้วก็าหนเพ่อบีาเลยน่นหลายเติมเนาะช่้นนี้ได้บอกสิบพั บ่ไดเบ่ทาเหลียมกบากพี่นองเคือสได้เพราะห้องขารดานอภัคเคือคนตุ่มอะตัวนั้นนะแม่เจ้าหรือเจ้าแม่ใครแม่เจ้าเโอ้โเจ้

ຂະສານເດີ້ອ້າຍເນເใหม่ເດີ້ເດີ້ເອີເອົ້າສະບາຍດີ FC ນະล่ะສະ